Everything I do is wrong, slip away, hit the ball, hit the ball, hit the ball. Feel good, feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds.
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะครับ r6rr7t7w ครับ วันนี้ผมกำลังจะมา เล่นเกมก็คือวันพันแมน The Stalking ครับ เมื่อทุกคนเนี่ยเคยดูกับช่องไก่หงิกไก่หงิกหรือเปล่าครับไก่หงิก Channel คือช่องไก่หงิกกับผมเนี่ยนะผมเนี่ยอยากลองเล่นเกมวันพันแมนบ้างอ่ะผมเนี่ยตอนที่ผมเนี่ยยังไม่เคยได้โทรศัพท์มาใหม่นะครับ แล้วก็สุ่มเลยมันจะถ้าไอ้ให้กดค้างก็ได้ครับ หรือปล่อยก็ได้ครับ เกลือ จริงอ่ะ เอาทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เผื่อผมอยากก็ติดตามให้นะครับอย่า ถ้าทุกคนเนี่ยนะก็ ขอก็อย่าลืมคอมเมนต์เลยนะครับ ลงส่ง ก็มันจะมี ภารกิจเนื้อเรื่องก็มีนะครับ ถ้าคนไปเล่นภารกิจเนื้อเรื่องอ่ะ ผมนะครับผ่านไป1 2 3 4 5แล้วก็เจอกับคาบุโกะนะครับอีกด้วยนี่ เดี๋ยวผมขอเก็บให้หมดก่อนนะครับ โอ้มันกว่าเดิม ก็จริงอ่ะผมน่ะเป็นแค่ มือ ไม่ นี่คืออันนี้คือซันเดอร์ผมจะสุ่มได้ตอนที่ผมเนี่ยไปเจอเพชรเนี่ย ผมก็เก็บเพชรมานานมากเลยครับ ความสามารถที่แข็งแกร่ง ความสามารถที่แกร่งที่สุดคือเงื่อนไขในการ ปฏิบัติ เรื่อง ที่เราไปลองเนี่ยนะ ผมเนี่ยก็มีคนเนี่ยมาชนะผม ก็คือผมเนี่ยตีแค่3อะแล้วก็มีคนมาฆ่าก็ แล้วก็ต้องฆ่าใหม่เลยอะพี่หรือก็ฆ่าใหม่เลยครับ ส่วนกรวดดำเนี่ยนะมันก็จำเป็นเลยครับตอนที่ไปสุ่มพวก SSR อีกมันก็ใช้กรวดดำอะถ้าไม่ใช้อะต้องเก็บอะไรก็ได้หรือเก็บก็ได้ครับ อันนี้คือกระบอกเหล็กอะผมยังไม่เคยได้ครับ โอ๊ยค้าง เออ โอเคมันจะพาผมไปไหน อ๋อพาสู้ นี่คือเราทั้งหมดเนี่ยนะผมเนี่ยก็สู้นะครับ เฮ้ยเทนฮอก มันก็ ถ้าเขามาใกล้ก็จะบินเลยครับ ก็คือไอ้คนที่ยังไม่ได้ยังไม่เคยได้ก็ช่วยลบได้ครับ ฮะ แล้วก็ว่า
เฮ้ยเดี๋ยวทำอะไร
ไปคาเฟ่ไง มี แล้วก็มันจะพาผมเนี่ยไปด่าสน ทุกคนอย่าลืมติดระวังด้วยนะครับ แฮนคอมมาสเตอร์ คอมมาสเตอร์เนี่ยเคยใช้ก่อนที่ผมยัง เรื่องน้อยครับตอนที่ แฮนคอมมาสเตอร์ผมเนี่ยเคยใช้ตอนที่ผมเนี่ยยังไม่ได้เครื่องกดสมาใหม่อะครับ โหฆ่าหลายรอบเลย อันนี้เข้ามาคู่ใหม่ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ช่องผมให้เยอะครับผมว่าเผื่อผมจะไปติดตามให้นะครับ มา ไปที่ของเราครับ ทางนี้มากบ <laughs> ไอ้คอมพิวเตอร์ผมยังไม่มีอยู่ครับ ผมยังก็รอ ให้ถึง เยอะๆก่อน จนกว่าจะถึงนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยกระสุนก็จะตาย
普通のパンチ。
ไม่ ช่วย มันเป็นไปไม่ได้ รอแป๊บนึงนะครับ อันนี้คือรางวัลนะครับ ที่ผมยังอยู่บทที่5แถวนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอเคงั้นผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย